อาจจะวิปริตได้ มีแนวโน้มที่จะวิปริต ความคิดก็อาจจะ เพี้ยนเพี้ยนแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมเนินได้ใช้ตลอด แต่ถ้าสมมุติว่าคนมีเส้นสมองอ่านลองดูอย่างนี้นะ นะอย่างเงี้ยมือเนี้ย เส้นสมองเขา ไปไหน ไปพิฆาตเนาะ เส้นสมองเข้ามาอย่างนี้ หยุด ทิศทางเข้ามาที่เนินอังคารสูง เนินอังคารสูงแบ่งเป็นสองเนิน อันนี้รวดเร็ว อันนี้พิฆาต เขามีแนวโน้มจะมาพิฆาตเนาะ ความหมายก็คือว่าคนนี้เป็นคน สมองพิฆาตคำว่าพิฆาตคืออย่างนี้นะเอาความหมายไปใส่นะที่หนึ่งพิฆาตก็ว่าเป็นคนเด็ดขาด เป็นคนชัดเจนเป็นคนรวดเร็ว ทั้งหมดนี้ดีเนาะ เด็ดขาดชัดเจนรวดเร็ว ทีนี้พอเด็ดขาดชัดเจนรวดเร็วมันดีก็จริงอยู่นะแต่ว่า มันจะไปขัดแย้งกับคนอื่น สมมุติว่าเป็นคน เป็นแม่มีลูก เลี้ยงลูกปุ๊บเด็ดขาดรวดเร็วชัดเจนถ้าลูกทำไม่ได้ตี ทำไมไม่ทำงี้ทำไมทำไม่เสร็จอะไรเงี้ยคือเป็นคนรวดเร็วบังคับมันอย่างเงี้ย ยิ่งสั้นก็ยิ่ง เร็ว ยิ่งสั้นก็ยิ่งเป็นเพราะกระแสเขาจะเร็วอย่าลืมนะว่าเส้นทุกเส้นเนี่ยมันมีความหมายอย่างนี้ คือไอเนี้ยมันจะเป็นเส้นที่แบบ เป็นเส้นกระแสเป็นเส้นนำสื่อของเรื่องนั้นๆ เหมือนกระแสไฟกระแสน้ำก็แล้วแต่ คือพอเส้นสั้นปุ๊บเนี่ยเขาจะไปเร็วกลับเร็วไงไปสุดกลับสุดปุ๊บ ไอการชั่งตวงการไตร่ตรองมันจะ มันจะเร็วมันมันจะ มันจะไม่ ยืดเยื้อ แต่ถ้าคนเส้นสมองยาวปุ๊บเนี่ย ถึงจะพิฆาตก็จริงอยู่นะ พวกนี้ยังมีเวลา ไตร่ตรองคือคือยังอ่อน ยังยังผ่อนปลนได้เพื่อจะตีก็แค่เงื้อๆหรือตีก็เบาๆอะไรประมาณนี้ อ่า แต่ถ้าคนสั้นๆปุ๊บเนี่ย ไม่สนใจอ่ะบอกนึกจะตีก็นึกจะก็ เร็วเลยอะไรเงี้ย นะ อันนี้คือธรรมชาติของเส้นสมองเกี่ยวข้องกับความคิดอ่ะทีนี้ผมผมถอยกลับไปที่เรื่องของโครงสร้างก่อนนะ กับความหมายก่อน โครงสร้างกับความหมายอันนี้เราพูดถึงเส้นดีๆ อ่ะอย่างเงี้ยคือเส้นดีๆมันก็จะได้ความความสมบูรณ์ของเส้นนั้นๆ ผมจะพยายามเอาคลิปหนึ่งประมาณสักสิบห้านาทีจะได้ไม่ต้องไปแบ่งแต่กี้พอสามสิบนาทีต้องไปแบ่งเป็นสาม พอไปแบ่งปุ๊บเนี่ยเนื่องไหมผมสอนวันหนึ่งเนี่ยผมก็ไปผมก็ไปทำอีกวันหนึ่งเหมือนกันเพื่อที่จะให้ ท่านที่ไม่ได้มาเรียนเนี่ยอยู่ทางไลน์แต่ถ้าใส่เข้าไปเต็มๆอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ทีนี้ว่าคนดูมันจะเมื่อยมันจะเบื่อ <laughs> มันไม่น่าสนใจ ก็เลยต้องทำเหมือนคลิปสั้นๆให้ อ่ะอย่างเงี้ย <coughs> เส้นชีวิตยาวต่อเนื่องไม่แตกไม่ขาดเส้นชีวิตคืออะไร ชีวิตคือชีวิตชีวิตคือการดำเนินชีวิตชีวิตคือสุขภาพร่างกาย เส้นชีวิตคือเกี่ยวกับโครงสร้างของเนี่ยตัว body ของเราเนี่ยตัวโครงสร้างร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย คนที่มีเส้นชีวิตแข็งแรงเส้นชีวิตต่อเนื่องไม่ขาดไม่แตกเนี่ยเป็นคนแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงกระดูกแข็งแรง นะสุขภาพดีถ้าเนินในมือเต็มๆด้วยนะโอเคแหละพวกเนี้ยสุขภาพดีเต็มมากไปก็ไม่ดีนะเต็มเบ่งล้นอะไรเงี้ยก็ไม่ดี อย่างเงี้ยถือว่าโอเคเนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ความต่อเนื่องของ การดำเนินชีวิตก็ดี เส้นสมอง สมองคืออะไร สมองคือเนี่ยแบ่งเป็นรูปธรรมนามธรรม รูปธรรมก็คือตัวศีรษะเนี่ยตัวกะโหลกเราเนี่ยตัวหัวทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่คอขึ้นไปทั้งหมดเนี่ย ก็อยู่ข้างในก็มีสมองมีโครงสร้างของกะโหลกมี แต่ถ้าเป็นนามธรรมก็เป็นความคิด สติปัญญา ความฉลาดความสามารถ การเรียนรู้การจดจำ ถ้าเส้นสมองดีเส้นสมองคมชัดเส้นสมองสวยไม่เกาะไม่แตกไม่ขาดพวกนี้ศักยภาพทางสมองดี นะ เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าโอเค เส้นสมองเขาแนวโน้มจะเป็นสมองพิฆาตแต่ว่าปลายจะโค้งลงนิดหนึ่งก็มาเป็นรวดเร็ว ถ้ามันตรงๆทื่อๆมาเลยอ่ะ พิฆาต อันนี้เขาจะแบบเหมือนตรงๆทื่อๆแต่ว่า อ่อนโยนผ่อนปลนอยู่พอประมาณ ก็เป็นกลุ่มรวดเร็ว สังเกตคนที่มีเส้นสมองเกาะมีโน่นมีนี่แหละ คุณภาพสมองจะลดทอนไปหรือบางทีเป็นเกาะใหญ่ๆบางทีขาดเนี่ยบางทีก็เป็นมีอุบัติเหตุทางศีรษะ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูไปไล่ดูกัน อ่ะทีนี้มาดูเส้นใจอย่างเงี้ยเส้นใจมือนี้กำลังดีกำลังดีเพราะว่าเส้นใจเข้ามาแค่ตรงตำแหน่ง เนินพฤหัสกำลังดี มาถึงตรงตำแหน่งเนี้ยพอดีพอดีเลยเสามานิดนึง ก็คือ คือคือเส้นใจเนี่ยหรือเส้นหัวใจเนี่ย มันเกี่ยวกับอารมณ์ ถ้าเป็นรูปธรรมก็คือเกี่ยวกับ ตัวของหัวใจ หัวใจเราเนี่ยหัวใจทำงานเต้นอยู่เนี่ย ถ้าคนที่มีเส้นใจสวยงามเส้นใจไม่แตกไม่ขาดไม่เป็นกรอบ หัวใจจะแข็งแรงตัวการทำงานหัวใจจะปกติดีมาก แต่ถ้า เส้นไม่ดีนั่นแหละมีผลทางหัวใจทีนี้ในทางนามธรรมล่ะ ถ้าเส้นใจดีๆเนี่ย อารมณ์จะดี การควบคุมอารมณ์จะมั่นคง เส้นใจสวยงามความรักก็มั่นคง แต่ถ้าเส้นใจไม่สวยเส้นใจไม่ดีปุ๊บเนี่ยเส้นใจแตกๆมันก็พวกนี้จะมีอารมณ์ที่แบบ เขาเรียกว่าไม่สบายอ่ะใจไม่สบาย จิตใจมันมีเรื่องว้าวุ่นวุ่นใจมีเรื่องให้คิดมากอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ผมแยกเส้นนี้ให้นิดหนึ่งนะระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจเนี่ย ความหมายมันเนียนๆเคลียร์กันอยู่คล้ายๆกันอยู่นะ ใจคืออะไรสมองคืออะไร สมองนี่คือความคิด ความคิดคือจินตนาการคือความคิดที่เป็นนามธรรมเนี่ยเช่นการคิดคำนวณ การคิดที่เป็นจินตนาการ การ วาดการอะไรพวกนี้คือเนี่ยคือจินตนาการพวกเขียนแบบเขียนอะไรเนี่ยคือมาจากจินตนาการมาจากความคิด คิดดีคิดไม่ดีคิดสำเร็จคิด อะไรก็แล้วแต่มาจากความคิดเรา ความคิดคือ เขาเรียกว่าจิตนะนะใช้คำว่าจิตก็ได้คิดก็ได้เรื่องเดียวกันแต่ถ้าใจเรามันต่างกับจิตยังไง คิดนี่คือยัง ยังไม่ได้เกิดผลอะไรนะเป็นความคิดเป็นจินตนาการแต่พอใจปุ๊บเนี่ยคือเรื่องของอารมณ์ มันจะรับ มาอีกทอดหนึ่งจากความคิดเช่นคุณคิดว่าจะมาเรียนอันนี้เป็นความคิด แต่ถ้า ตัดสินใจมาเรียนอันนี้คือเรื่องของใจละเรื่องของอารมณ์ละ มันมัน ลองแบ่งกันให้ออกนะ ผมก็พยายามแบ่งนานมากกว่าจะรู้ว่ามันเออมันมันต่างกัน ใจเนี่ยคือความทุกข์ความสุข บางคน มีความรักที่ดีก็มีความสุขเนี่ยคือใจ ใจเราสบาย คือถ้าคนมีเส้นใจดีๆเนี่ย จะมีอารมณ์สบาย สบายใจ ทีนี้ใจกับความคิดเนี่ยบางทีมันก็ทำงานเหมือนกับ อยู่ในเรื่องเดียวกันเหมือนเรื่องเดียวกันแต่มันจริงๆแล้วแยกออกได้ โอเคเนาะ สิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวเบรกแล้วกัน ทวนให้นิดนึงก็ได้มันจะได้เป็นสักประมาณนี้สิบโครงสร้างของชีวิตก็คือเนี่ยหนึ่งถ้าเป็นรูปธรรมก็คือตัวร่างกายตัวโครงสร้าง ถ้าเป็นนามธรรมก็คือชีวิตในการดำเนินชีวิตธุรกิจการงานความต่อเนื่องในการดำเนินชีวิต สมองถ้าเป็นรูปธรรมก็คือความคิดการคิดการคำนวณการวางแผน ถ้าเป็น ตัวนามธรรมนะถ้าเป็นรูปธรรมก็คือเป็นตัวกะโหลกศีรษะเราเนี่ยเป็นศักยภาพทางสมองเราเป็นสุขภาพทางสมอง ใจถ้าเป็นรูปธรรมก็คือตัวหัวใจถ้าเป็นนามธรรมก็คือเรื่องอารมณ์เรื่องของความรู้สึก ทุกข์สุข นะอ่ะเอาไว้ประมาณนี้คลิปนี้